วงในเผย สาวคนสนิทหนุ่มกะลา เดินหน้าหย่าผัวที่อยู่กันมา8-9 ปี ฝ่ายชายไม่ทน ถึงขั้นทำร้ายร่างกายจนมีบาดแผล ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ กรณีช็อกใจแฟนคลับ นักร้องชื่อดัง หนุ่มกะลา คบหามือที่3ทำครอบครัวร้าวฉาน ถึงขั้นภรรยา จูน เพ็ญชุลี ออกมาประกาศหย่า และเดินหน้าฟ้องสาวคนสนิทของสามี เป็นจำนวนค่าเสียหายกว่า 10 ล้านบาทงานนี้มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆเกี่ยวกับประเด็นร้อนนี้ ซึ่งเพจดัง อีกี้ ขยี้ข่าว ก็ได้ออกมาอัปเดตว่า อีแหม CEO มันร้าย มีทนายแล้วนะจ๊ะ ได้ข่าวว่าจะพลิกลิ้นลดราคาจนเหลือหลักหมื่น ทุเรศนะคะ สภาพ มีการยุให้ผัวฟ้องพี่หนุ่มด้วย สุดยอด ซึ่งก็มีบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว วงในเผย มือที่3ถูกทำร้ายร่างกาย ท่ามกลางข่าวลือที่ออกมาเป็นระยะ ล่าสุดด้าน ข่าวบันเทิงช่อง 8 ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ว่า ในส่วนที่ว่าสาวมือที่3ยุให้ผัวฟ้องพี่หนุ่ม สุดท้ายผัวไม่เล่นด้วย เขาไม่อยากยุ่งกับตำรวจ ล่าสุดหนีผัวมากรุงเทพ เพราะอยากจะหย่ากับผัวที่คบกันมา8-9 ปี สรุปคือนางขอหย่าผัว ฝ่ายชายไม่ยอมถึงขั้นกระทืบ ซึ่งมีรูปเป็นหลักฐาน เลือดอาบใบหน้า ถึงขั้นมีบาดแผล แต่ก็ไม่มีใครสมควรถูกทำร้ายร่างกาย วงในบอกอีกว่า มีเหตุผลอื่นที่โดนซ้อม นอกจากเรื่องหย่าตอนนี้ฝ่ายหญิงเก็บของออกจากบ้านผัวแล้ว เหมือนว่าทั้งคู่จะหย่ากันแล้วด้วย เรื่องคดีฟ้องร้อง มือที่สามีทนายเป็นของตัวเองแล้ว พอแยกกับผัวแล้ว นางก็ขอต่อจากเงินจาก10 ล้าน ขอจ่ายแค่หลักหมื่น แต่บ้าน จูน นั้นไม่ยอมง่ายๆ ส่วนเรื่องหย่าของ จูนขีดกลางหนุ่ม นั้น ฝ่ายจูนยืนยันว่าหย่าแน่นอน รอให้ฝ่ายงอมือที่3จ่ายเงินมาก่อน